เอ้ยพี่เชษ อยู่ไหนเอ่ย มืดจัง เอกเป็นไรเปล่า ฮัลโหลเฮ้ย เออ
เอานายเหรอถามว่า
เออนั่นแหละ
นายไปไหนมาเนี่ย ฉันโดนลักพาตัวมาแต่นายมาที่นี่ได้ไงเนี่ย
เออ ก็ไม่รู้
ฉันเห็นมีผู้หญิงสาวสวยสุดแซ่บแซ่บอยู่ที่นี่ด้วยแหละ
หยุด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 
ที่นี่มันควันเพียบเลยอ่ะ มองอะไรไม่เห็นเลย
ไปตรงข้างล่างกันดีกว่า
แต่ควันพวกนี้ไม่ได้เป็นพิษนะนี่มันออกซิเจน
โอเค
และด้านล่างมีเปิดไฟทิ้งไว้ด้วยนะ
ขับบนไหนซ้ายไง
ด้านล่างมีไหม
มีขวานแฮะ
โอ้
มีชามข้าวหมา
ดันเจียน
มีชามข้าวหมานี่แหละที่ประชุม
เดี๋ยวอย่าหยิบมันเดี๋ยวใจเย็นมันมีคำเขียนว่าอย่าหยิบของ Executioner ใครคือ Executioner นะฉันไม่รู้จักเลยนะเนี่ย
อย่าบอกนะว่า
ใครคือ Executioner นะ
เองอย่าไปรู้เลยเองอย่าไปถือสา ตอนนี้เราจะมายืนตรงชามข้าวหมากัน
ในคุกนี้เพื่อนในดูคุกฝั่งนึงนะในนี้มันโอ้
แต่นี่มันมืดจัง มืด
เอาดิไปใช้อะไรฉันเจอแบตเตอรี่
แล้วก็ มีชามข้าวเหมยอะแล้วก็มีชามข้าวหมา
นี่แบตเตอรี่ อันนี้แบตเตอรี่อยู่แบตเตอรี่ในการเปิดดู
โอเค อย่าหยิบของ executioner
เฉยโอ้เทียนดับอะไม่เป็นไรหรอกช่างมันเราค่อยจุด
เออ
ไม่เป็นไรเรามีไฟฉายอย่างน้อยแบตเตอรี่ก็
โอเค
นั่นแหละเสียง ตีนคนจำนวนมากเรามาทางนี้เราหาที่ซ่อนก่อนไหม
เออนั่นแหละ ไปเร็ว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  เออเร็วเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
โอเค
พวกแกอยู่ไหนกันนะ
เออ
มาทำไงดีมันกำลังมาแล้ว
โอ้ก็ใจเย็น เปิดประตู
ซ่อนตรงนี้
ถ้าเปิดประตู
อย่าเปิดเด็ดขาดอย่าเปิดเด็ดขาด
ไม่งั้นพวกเราบุก ถ้าเปิดพวกเราบุก
นี่อะไร
โอเค โอเคมันไปแล้วชามะนาว โอเคมันไปแล้ว
เมื่อกี้ตัวอะไรนายเอาขวานไปคืนมาสิ
อะไรวะ
โอ้ย
โอ้ยน่าจะไม่ใช่ executioner ช่วงเชียงช่วงเชียง
แล้วนายคือใครนะ จะได้ข่าวว่าที่นี่มีสาวสุดแซ่บด้วยใช่นั่น
หยุดหยุด มันเสียกำลัง
จะซิมมากเลยเนี่ยตอนนี้
มีคนมาอีกรอบนึง
ฮะ
เร็วๆมีคนมา ปิดประตูยังไงวะเออ เสียงใครอะ ไม่รู้ครับ
เร็วอย่าทำเสียงดัง เราต้องเอาชีวิตรอดในนี้
ไม่
ที่สุดหวานเนี่ยนะ
เดี๋ยวมันก็ไปเอง โอ้
จะบอกแล้วนะให้ย่องอย่าทำเสียงดังขาดแม้แต่จะตดก็ตาม
โอเคถึงเวลาประชุม
อ่ะนายไปกดกระดิ่งประชุมทำไม
เฮ้ยกูพังประตูเปิดประตูได้แล้ว ไปนะ I can see go เอ็งอยู่ไหนเอ็งเข้ามา แล้วต้องเอาพี่เชษกลับมาให้ได้และแท็บเล็ตกู ตึ๊ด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 